สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาสุ่มทีมจากแชทโลกกันนะคะ ซึ่งวันนี้จะเจ้า ไอ ดี จัดเนี่ยแหละ Jasminniiiz นะคะ พร้อมกับนี่เลยค่ะ เสื้อน้าค่อม เอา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 ทุกคนค่ะวันนี้เสื้อน้าค่อมเข้ามา เสื้อน้าค่อมเข้ามาว่ะเขาเปิดขายเสื้อยืดไหนขอเข้าไปดูหน่อยเสื้อยืดอันนี้นะคะ ก็คือเสื้อยืดบูย่าลายน้าค่อม เสื้อน้าค่อมราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดี ใส่แล้วอารมณ์ดีเหมือนน้าค่อมนะคะ ให้ดูที่หน้าน้าค่อมน้าค่อมแกกำลังหัวเราะอยู่ได้โปรดลองหัวเราะเยาะเป็นหน้าน้าค่อมดูสิ ไม่ได้ผมไม่ดำ เลยแล้วกันนะคะสามเก้าเก้าคูปองส่วนลดไม่มีอีกโอ้ ก็ซื้อไปเลยราคานี้ สำหรับคู่หูนะคะ ตัวใหม่นั่นก็คือตัวลิงตัวนี้เนี่ย แค่เติมเพชรครบ เก้าสิบเก้า นะคะ ก็สามารถรับนอนไปเลี้ยงได้เลยฟรีๆนะคะ ก็คือได้เพชรด้วยแล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงด้วยคือแบบคุ้มสุดๆเลย อืมขอเล่นด้วยได้ไหมคะ
พี่รอเพื่อนผมอยู่ครับแป๊บหนึ่งแป๊บ
ได้ค่ะได้
โอ้ยได้ค่ะได้ด้วยผู้หญิงด้วย ไม่รู้ว่าใครนะ เรามาปั่นนะไม่สนเรานะ
โอ้โห ขอเถอะ อยากขึ้นไดสอง ชีวิตนี้ไม่เคยขึ้นไดสองเลย
เล่น มันขึ้นในสองแล้วมันมันพูดแบบว่า จะขึ้นในสอง
เอ้า ก็ไม่เคยขึ้นจริงๆนี่คะ
เออเลยส่งเลยส่งเลย นี่ตามซีจีเนี่ย
อุ๊ย
เดี๋ยวเรื่องว่ะ
นี่นี่นี่มัน โอ้ย เอาเรื่องอะไรเดี๋ยว
เฮ้ยถอยถอย ซีจีถอยหา มาแล้วถอย
เพื่อนเราไม่ไหวแล้ว
เอาทน
สวยเพื่อน
สวย
ดูมันมารุมสิโอ้แป้งห้าตัว
ใครร้องวะ
เอ้ยห้าตัวมีสี่ตัวนี่หว่ารวมเพื่อนด้วย มีตัวไปทางโรงเรียนตัวนึง
หืม
โรงเรียนตัวนึงเพื่อน
ต้องบ่
ก็ทีตั้งไงบอกพืช ข้างหน้ามีตัว
นี่สองสองสองได้นะ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไปมัน
โอ้โห ไอผู้ชายถอดเสื้อตัวนั้น เธอต้องตั้งไอวอ ยู เอฟ โอ เธอชุบฉันไม่ได้ เธอจะตาย อะเฮือ
ที่ครับคนที่
เย้
ต้องซื้อมาแล้ว
ไม่ไม่ซื้อเหรอ ถ้าไม่ซื้อเราขอนายซื้อไอวอลให้เราได้ป่ะเราไม่มีตังค์
ไม่ซื้อแล้ว ไม่เอา
โอ้
ไม่มี
จักลูก ขอจักลูกแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอากับผมเนี่ย
นี
เนี่
ผอมเปย์ผอมเปย์
ย เปจัดจัดด้า
ผอมเปย์เฮ้ยเฮ้ยเป็นเสียงเป็นแก๊สมินเลยว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช่พี่
ผม
พี่พี่เบอร์สองเนี่ยเหมือนเหมือนเลยพี่เบอร์สองเนี่ย
ใช่แก๊สมินเปล่า ว่าแก๊สมินเนี่ยใช่ป่ะ
เหมือนเลยเหรอ
ผมขอผมขอหน่อยนะครับ
เฮ้ยกูเป็นอะไรวะนะแก๊สมินอะ
ข้างล่าง
หรอครับ
เออ
ครับ
พี่ตามเขาอยู่แก๊สมินตามครับ
เหมือนเหมือนพี่จัดเลยเหรอ
เมียพี่จัดนะครับพี่พี่จัดใช่ ตรง
อ๋อถ้าเป็นพี่จัดพี่จัดน่าจะโหดกว่านี้มาก
เฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
หรอครับ
เออว่ะ
ตัวหนึ่ง
โอ้โหเออว่ะด้วย โอ้เฮือกเออนับสองเออ
โอ้โห
แม่นแม่นว่าเนี่ย
พี่ยิงไปไม่ได้คิวเลยเออ นับสอง
แตกเลย
พี่จัดพี่จัด
เออ
ไอ้ตายเสียงแม่งเป็นจัดนี่เลย
แม่นว่ะ ใช่แน่นอนเลยผมว่า แม่นบ่ครับ แม่นได้บ่เนี่ย
เออบอแมน
ไม่รู้แหละ
บอแมนขอไอวอลก่อน
แม่นจัดบ่
ไม่มี
บ่มีครับบ่มีเลยครับ
บอมี
โอ้โห
ไม่มี
ไม่มีจักลูกเลยเหรอ
ระดับพี่จัดเขายิงหัวเขาไม่ใส่หรอกไอ้บอ
โอ้โหแสดงว่าอีนี่จัดมินปลอมชัวร์
เฮ้ยทำมาฟ้าฟ้าตัวหนึ่ง หัวหัวหัว นี่อะไรเบิร์สวย
โหสวยค่ะระเบิดใส่พื้น เฮ้ยบ้านบ้านสองชั้นนู่นสองชั้นนู่นตัวนึงสองชั้นนู่นตัวนึงเพื่อน
โอ้โหพี่ใจเย็นพี่แจ๊คโอ้โห
โอ้โห
ใจเย็นพี่จ๊ะใจเย็น
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ใจเย็นเลยเราจะตายอ่ะแล้วเลือดจะไหลตายแล้ว
พี่พี่แจ๊คเขาวิ่งเกิน
พี่จะแตกแล้วตัวเนี้ย
ใช่มันมันจะตายแล้วพี่ยิงมันไปทุกตัวเลยแล้วตรงนี้มันมีสามตัว มันสอยเราไปสองเพื่อน ยู เอฟ โอ จะกลับบ้านแล้วเหรอ
ใกล้แล้วพี่ใกล้ใกล้แล้ว
ไอ้ตายก็บ่สอนวะ
ฮะ
บ่สอนวะ
ซ่อนจั่งใด
เฮ้ยเราเราอยู่ไต้หวัน เราเป็นคนอีสานปะเนี่ย
โอดอนครับพี่จัดโอดอน
ไม่ครับ บ่แม่นครับ บ่แม่น
กลัวพี่จัดกลัว กดไลค์ด้วย
เดี๋ยว
ใช่หรือเปล่าผมว่าไม่ใช่จัสมินหรอก
แมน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 
บ่แม่น
แมน
อย่างกันให้จบก่อนไหมใช่ไม่ใช่
โอ้ย
เอาเล่นเล่นเล่นดีๆเล่นดีๆเชียร์เพิ่นเอาไปลง YouTube
นี่เหรอ
เอาไอวอลมาก่อน เอาไอวอลมาแล้วเดี๋ยวไปลง YouTube เร็วเอาไอวอลมาก่อน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ
เอาไว้
เอาจังจังเอาไอ้วะจังเอาไอ้วะจัง
เอาแล้วได้แล้วได้สามลูกแล้ว ได้แล้วไปะปะซ้ำ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาตัวใกล้ก่อน
ไม่กลัวสนุก
โอ้ยตาย
อุ้ยมาสองตัวไอ้วอสามลูกไม่ได้ตั้งเลย <laughs> คือ
ไม่บอกว่าไม่กลัวหมดวะโอ้โกหกกันชัดๆ
คือตื่นเต้น เราตื่นเต้น
เออ
ไม่ไหวแล้วปิดไมค์แล้วไม่เอาแล้ว
โอ้ คุยกันก่อนเพื่อน ไม่เหมือนไรไม่เหมือนไร
ทำทำไมพี่พี่พี่เยอะพิษอ่ะ
รู้จะ เจอพี่จัน
ยิง
เนี่ย
ยิงหัวคมมาก
โอ้จริงๆก็ยิงคมเมื่อกี้ยังไม่ได้ยิงเลยไอ้นี่ไอ้นี่เอาอีกแล้วไอ้นี่เอาอีกแล้ว
ตึงหรอกไม่ตึงหรอก มันยิงคมไม่ได้ยิงเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
ไงครับจะแตกแล้วแตก
โอ้ พี่ไม่ได้โดนยิงพี่โดนระเบิดฮัลโหล เฮ้ย เธอทำได้
อนาถ
เธอทำได้เธอทำได้
อนาถ ใช้คำว่าอนาถ
โอ้
โอ้
เออ
ใช้คำว่าอนาถ
ขอบคุณมากครับพี่จัด ดีใจที่สุดแล้วครับ
เราไม่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้พี่เล่นด้วยเหรอไม่ให้พี่เล่นด้วยต่อเหรอ
ไม่เอาหรอกพี่เกรงใจ พี่จะเข้า ตอนเล่นกับจัดตัวจริงอ่ะ
เล่นกับจัดตัวจริงไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วเนี่ย
ลบก็ยอมใช่ไหม <laughs> มีร้องไห้อะจริง
เอ้ย ผมไม่ค่อยซีเรียสนะ
เรื่องอยู่
ไอคน
มันจะนอน
คนที่บอกไม่ค่อยซีเรียสเดี๋ยวก่อนนะ
มันจะนอน เดี๋ยวพี่จัดเดี๋ยวพี่จัดมานอนแล้ว
อืมว่าจะไปนอน
เลย
เฮ้ยมันมันออกมันออกขวามันออกขวา
แล้ว
พอแล้วพี่ ถอนอยู่ถอน
มันจอบมันจอบอยู่เนี่ยตัวนึงเนี่ย
ขวาขวาเอ้า มันตายตัวหนึ่ง
มันจอบอยู่รั้วเนี่ย
เออมันขึ้นบ้านพี่มันขึ้นบ้านมันขึ้นบ้าน
เอาละครับจังหวะนี้ครับ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
บ้านร่วง
นั่นไง
บ้าน
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งครับ
สวยพี่สวย
บ้านกับร่วง พี่แก๊สพี่แก๊สผมขึ้นไงพี่
นี่
หรอครับพี่พี่แจ็คขึ้นบนบ้านเลย
ขึ้นบนบ้านเรามันอยู่นี่มันอยู่นี่ตัวนี้ของพี่ ตัวหน้าต่อตา
ตัวออกสายสองตัวเลยพี่ฮัลโหล
แม่นปะ
มันเหมือนอยู่โรงพยาบาลตัวหนึ่ง
อ่า
ออกซ้ายพี่ออกซ้ายเอามาแล้วพี่
ฆ่ามันฆ่ามัน
วันนี้เราจะไปบู๊หมดที่
อยู่ข้างรั้วพี่
ซ้ายขวา
เออขอโทษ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  นะ
โอ้โหมันมันเจาะเสย ขึ้นขึ้นไปเลยพี่
เฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
เอ้า
ก็มันข้ามไม้สิมันมันเจ็บ
โดนอะไรน่ะ ทำให้ก่อน
บ่ยอมนอกว่ะ
เอ้ามัน
มามาแล้วพี่ฮัลโหล
ตื่นเต้นอะไรเนี่ยฮะเราอะ
โอ้โหแขนน่องแขนแขนแขนน่องเอ็นน่อง
เฮ้ยหัวตัวหนึ่ง
เอามาอัดมาเลยอัดมาเลยอัดมาเลยแก้วแก้วน่องแก้วแก้วน่องเดี๋ยวทำให้
หัวแตกหัวแตก
เดี๋ยว damage ว่าซ้ำม่วง
ผมลดกี่ตัวทำไมฝั่ง
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง แก้วแก้วแก้วเฮ้ย
อ้าวมีเพื่อนโทษที
แขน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  น็อกน็อกน็อกโอ้โห
เดียวพี่
ล้านตัว
ดีนะดูหลังอยู่
ต้องให้ไปแก๊สฉายแสงแล้วเกมเนี้ย
โอ้ฉายแสง
เออเดี๋ยวให้พี่จัดฉายแสงเลย
เดี๋ยวนี้พี่แก๊สพี่แก๊สไอ้เอาไปพี่
อืมไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่พอละพี่มีสี่ลูกละพอละห้าลูกแล้วเนี่ยเอ็งเก็บไว้ชุบพี่บ้างก็ได้
เดี๋ยวเรา
ถึงเวลาพี่น้องเดี๋ยวก็ไม่ได้ชุบอีก
เฮ้ย
เอาไป
มันสามแล้วพี่
เก็บแล้วกันจะได้ไม่เสียมารยาทไหนๆเขาก็ให้มาละ
โอเค ซ้ายมาตัวหนึ่งแต่ผมจัดการเองข้างล่างแก๊ส
อยู่ใส่อยู่ใส่
หัวแตกโอ้กับแตกพี่แก๊ส แตก
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ดูเลือดก่อนก่อน ลองฆ่ามันพันยาแป๊บสองตัว
โอ้โห
ฆ่ามัน
เพื่อน
โอ้มันจะแตกก็
โอ้โห
มันยังไม่แตกนี่หว่าโอ้โหก็นึกว่าแตกแล้ว
พี่แก๊ส
โอ้โห
แล้วมันอยู่ไหนกันอ่ะ
มันมีสองตัวตรงเนี้ย
เอออีกตัวหนึ่งข้างหลังพี่แก๊สอีกตัวข้างหลังเอาดิ เร็ว
ฉันดูเลือดพี่ก่อนฮัลโหลเนี่ยเราแล้วโอ้ข้างล่างนี่อีก
สวยสวย
โอ้โหไอไอตัวโดโดน
ข้างบนเหรอ
มาทัง
น็อกน็อก
ตัวข้างบนตัวข้างบน
ขออนุญาตพันยาหน่อยค่ะเลือดพี่มีสีตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ตาสาร
ไม่น้องเข้าเมื่อกี้พี่ไม่เข้า
โอ้
เอา
น้องเลย
เนาะไม่เข้าอะไรล่ะพี่โดนอีกตัวหนึ่งยิงไงพี่เลยไม่เข้า
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่แก๊สสวยแล้ว
โอ้โหเอาเอาเอาแล
โอ้ย ระเบิด
้ว
เบิร์ด
ระเบิดหมด
มันไม่มีระเบิดแล้วมีแค่สองลูกแค่นั้นแหละ
ไอ้บอกคอยไม่ติดโอ้ย
เฮ้ย
ไปฆ่าตัวตายดีกว่าให้พี่จัดฉายแต่
เอ้า พี่นึก
เอาดีเพี้ยน
เอ้าพี่นึกว่าชุบพี่ที่ไหนได้ชุบอีกคนนึงก็ว่าทำไมขยับเมาส์ไม่ได้เลย <laughs>
เย่ขึ้นมาแล้วดาวหนึ่ง
อืมได้บทไอดอลมาได้บทไอดอลมา
อ๋อ โอ้โหล่องในบนไอดอล
อื้อหือ
สารล่อให้เนาะเมื่อกี้
วันนี้ผมจะ
ล่องล่อให้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใน stream นะทุกคนบ๊ายบาย
นี่ผมไปดูพี่เลย
เดี๋ยวก่อนแล้วคือจะไม่ไม่บ๊ายบายคนดูหน่อยแล้วนี่คือเขาดูเราจะจบคลิปเลยนะ
เอาบายบายฝากอันติดติดจัดเมนเลยนะครับ
ไอ้ยอ
นี่ผมแอดไปเป็นเพื่อนเลยเนี่ย
เขาจะปิดคลิปไอ้นี่ก็จะ add เพื่อนอย่างเดียวเลยเว้ย